เดี๋ยวจะพาวัยรุ่นลงไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อนครับ ลงไปโบกหน่อย แอบรถก่อน ข้างหลังมีรถเก๋งครับ พอแล้วมั้ง แล้วไป ท่านลงไปกินก๋วยเตี๋ยวกันไป ไป กินอะไร เตี๋ยวไหม
ข้าวดีกว่า
ฮะ
กินข้าวดีกว่า
กินข้าวอ่ะ
ครับ
อยู่ประโคนชัยครับตรงนี้ครับ ข้าวอะไร
เอาข้าวมันไก่ครับ
ข้าวมันไก่ เอาก๋วยเตี๋ยวปลาครับเอาเส้นปลา นั่งอยู่ไกลๆดีกว่า ช่วงนี้โควิดครับต้องนั่งไกลๆ โอ้มีปลาไหมเนี่ย น่านั่งมากเลยตัวนี้ บรรยากาศดีมากเลยครับ แต่หัวซุปเปอร์เกตทำไมดูฝั่งนี้มันเหมือนหักๆ แต่ดูฝั่งนู้นมันไม่หักนะ ผมก็งงเหมือนกันเป็นเพราะอะไร เคยกินไหมร้านนี้เคยมากินไหม
เคยผ่านเฉยๆแต่ไม่เคยเข้ามากิน
No เคยผ่าน
ครับ
อ๋อ
ไม่รู้ไงมองร้านไม่เห็นบางทีผมมาคนเยอะ
นี่
แล้วบังร้านหมดเลยนะ
บางร้านเลย
นั่นแหละ
โอ้ตาย
อ๋อร้านตรงนี้
แซ่บดิก๋วยเตี๋ยวปลา เดี๋ยวรอดูครับก๋วยเตี๋ยวปลาแล้วก็เส้นปลาเลย เป็นเส้นปลาเลยนะ เส้นเหมือนลูกชิ้นปลาน่ะขาวๆอร่อย เฮ้ยเอาน้ำนั่นเลยนะ
น้ำอะไรอ่ะ
ฮะ
นี่
โอ้โหเปิดน้ำนี้เลยนะ เอาไปรุ่น
ครับ
นี่ไงน้ำ <laughs> เฮ้ยเปิดแล้วจะปิดได้ยังไง
ปิดได้ปิดได้
โอ้ย
มองไม่เห็น
<laughs> มันกินน้ำดีเลยดู คริสตัล แต่น้ำเหยือกนี่ไม่กินครับวัยรุ่นบอกว่าไม่ผ่าน ต้องกินอันนี้ครับ ว่าไฮโซ นี่
จะถึงล่อของแพง
เอ็งมองไม่เห็นนี่
มองไม่เห็นโอ้
<laughs> มาแล้วลูกชิ้นปลาเส้นปลาครับนี่ครับ โอ้น่าทานมากเลย
อันนี้ก็ ข้าวมันไก่
ครูเอพาผมมากินตรงนี้ก็เลยรู้ นี่ข้าวมันไก่วัยรุ่นบอกกินข้าวมันไก่
ครับ
โอ้น่ากินยังเลยเฮ้ย
นี่ได้เยอะเลยนะนี่ ข้าวมันไก่
แซ่บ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  อันนี้แซ่บกว่าครับอันนี้ไม่ต้องปรุงครับเพราะว่า มันอร่อยเลย ไม่ต้องปรุง เป็นต้มยำ นี่ แม่นวันเนาะ ร้อนร้อน
อืม
เป็นยังไง อร่อยไหม
อร่อยครับ
แซ่บปะ
แซ่บ
แซ่บแบบไหนแซ่บอ่ะ เป็นแบบไหนไหนกินดูสิ คำใหญ่คำใหญ่
ได้
ว้าอร่อย
อร่อย
โอเคเดี๋ยวผมกินก๋วยเตี๋ยวก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกท่านนู่นแหละ หน้างานนู่นแหละเราจะไปย้ายรถกัน ตอนนี้ วิ่งหินเสร็จแล้วครับ จอดรออยู่ตอนนี้โอเคครับสวัสดีครับผม